FTR นะ CNG แท้ห้างนะ ตู้แห้ง10 บานนะ คันนี้ก็เฮียตั้งไว้ 750,000นะ วันนี้ก็ดั้มราคาให้ไปเลยนะฮะช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ เอาไป 700,000นะ การันตีเหมือนเดิมนะเราไม่ใช่ว่าลดราคาเราไม่การันตีนะการันตีเครื่องเกียร์ท้าย6 เดือนหรือ 30,000 โลนะทุกคันนะ คันนี้ก็ 700,000 บาทรถใช้ไป 200,000 โลนะ ลดไป 50,000นะคันนี้ ส่วนคันนี้นะฮะ FG8J นะปี57เอ้ยปี58คันนี้ปี58ตู้แห้ง10 บานนะ7 เมตร 50ตัวพิเศษใช้ไป 20,000 โลนะ สวยๆเลยนะฮะอันนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแต่เพื่อนๆไม่อยากได้ตู้หรืออยากได้กระบะพื้นเรียบอะไรเฮกทำให้หมดนะฮะได้หมดเลยนะคันนี้ที่แรกเฮกตั้งไว้ 1,250,000นะวันนี้ก็ลดมาเหลือ 1,200,000นะลดไปอีก 50,000นะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะฮะลองโทรมานะสอบถามพูดคุยเอกได้นะ ลูกค้าเครดิตดี ยอดจัดเฮียสูงทุกคันนะฮะ แทบจะไม่ต้อง ดาวน้อยแล้วกันเอาง่ายๆนะฮะ ส่วนคันนี้ฮะ FTR นะ240นะปี59พร้อมเครน5 ตันนะ คันนี้เอกตั้งไว้ 1,880,000นะพร้อมเครน5 ตันนะ V550 นะฮะ5 ปลอกด้วยนะ รถสภาพสวยนะคันนี้เอกตั้งทีแรกไว้1,100,000ไอ้1,880,000เอาไป 1,850,000เอาคันนี้นะฮะ FTR การันตีเหมือนเดิมเครื่องเกียร์บังท้าย6 เดือน หรือ 30,000 โลนะ เช็คของเหลวอะไรให้เรียบร้อยหมดก่อนรถออกนะ ส่วนคันนี้ฮะไอ FR 210นะปี62นะพร้อมเครื่องทำความเย็นนะ พร้อมแอร์นะ สวยๆอีกหนึ่งคันนะฮะ พร้อมแอร์รุ่นโอลานแล้วก็ตู้รุ่นโอลานด้วย5 เมตร 60นะคันนี้ปี62นะ รถสภาพพร้อมใช้งานพร้อมแอร์ด้วย คันนี้ที่เอกตั้งไว้ทีแรก1,400,000 บาทนะฮะ วันนี้ก็ลดไปเลยฮะ 1,380,000นะไม่เอาแอร์ เหลือ1.3 ล้านแล้วกันนะ ลดแอร์ไป 80,000นะเหลือ 1.3 ล้านไม่เอาแอร์ นะเพื่อนๆท่านใดสนใจนะโทรมานะการันตีเหมือนเดิม เครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะแล้วก็ ก่อนส่งมอบรถเนี่ยเราก็เช็คของเหลวอะไรให้เรียบร้อยนะก่อนส่งมอบ ส่วนคันนี้เป็น12 ล้อนะ FL1J 12 ล้อปี54นะเครื่อง206เกียร์สะบัดนะ เพื่อนๆอยากได้พื้นเรียบได้เลยนะเฮียเอกเอา ตัวนี้เฮียเอกตั้งไว้1,480,000นะเอาไปเลย1,450,000นะลดไป30,000เลยนะ เพื่อนๆอยากได้เป็นพื้นเรียบก็เฮียจัดให้นะ ได้เลยฮะตัวนี้เป็น12ล้อนะ สภาพสวยเฮียการันตีอยู่แล้วเครื่องเกียร์ลงท้าย6 เดือนอยู่แล้วนะ คันนี้ก็จะเหลือ1,100,000ไอ้1,450,000นะรถเยอะแม่งจำไม่ค่อยได้นะ แต่ไม่เป็นไรมีพนักงานจดเรียบร้อยแล้ว <laughs> การันตี <laughs> โอเคอันนี้1,450,000ลดไป30,000นะ คันนี้ก็เหมือนกันเท่ากับคันนู้นเลยเพราะรถปีเดียวกันนะเพื่อนๆมาเลือกเอา ตัวนี้ก็เหมือนกันนะนี่การันตี5 ปีเครื่องเกียร์ลงท้ายนะ ปี62ลองดู อยากได้แบบไหนโทรมา ส่วนคันนี้เฮียตั้งไว้251 1,480,000 1,480,000คันนี้ ลดไป30,000 1,450,000ไป ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มมา ปี56อันนี้251แท้ สวยๆเลยยางเต็ม10 เส้นนะ สวยๆก่อนรถออกเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดนะแต่คันนี้รู้สึกจะเช็คให้เรียบร้อยแล้วช่วงล่างด้วยคันนี้ สวยๆอีกหนึ่งคันนะการันตีหลังการขายให้อยู่แล้ว ส่วนคันนี้ FVM 240นะ12 ล้อแท้ฮะแท้ลงเล่มเรียบร้อยตู้สแตนเลส นะ ปี62ปี62คันนี้เฮียตั้งไว้ทีแรกไว้2.3 ล้านแล้วลดมาเหลือ228นะเอาไปเลย225ลดไปอีก30,000เป็น2,250,000อ้าวมา จัดไปเลยนะไฟแนนซ์เครดิตดีจัดเต็มแม่งเลย มา ลูกค้าต้องเครดิตดีนะเดี๋ยวจัดให้ สวยๆหนึ่งคันนะ ไม่ผิดหวังคันนี้ลุงวิ่งไป60,000 โลมั้งคันนี้ นะส่วนคันนี้ FRR 190กระบะปีเนียมพื้นสแตนเลส รถปี59ใช้ไปแสนต้นๆคันนี้ที่แรกตั้งไว้920,000นะ วันนี้เอา แบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะเอาไป880,000ไป สวยๆไปเลยหนึ่งคันนี่ดูไฟหน้าแต่งด้วย กันชนหน้าโครเมียมสวยๆนะ เหลือ880,000ต้อง ก่อนปีใหม่นะ แต่ถ้าหลังปีใหม่กูขาย900,000เหมือนเดิม นะ ต้องก่อนปีใหม่อันนี้เป็นของขวัญก่อนปีใหม่แต่ถ้าเกิดว่าเลยปีใหม่แบบ900,000เหมือนเดิมเอาเนี้ยไป880,000นะชัดเจนอยู่แล้วเรา นะ โอเค ลองดูเพื่อนๆนะ มาดูคันนั้นต่อ รถนั่งเยอะเอา นี่เคน5 ตันนี่ พร้อมเคน5 ตัน FG 8J นี่ สวยๆอีกหนึ่งคันพร้อมเคน5 ตัน คันนี้สภาพสวยมากเฮการันตีเลยนะรถเดิมบาง นะแล้วรถประวัติดีมากมือหนึ่ง นะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะเดี๋ยวใช้งานเลยนะคันนี้พร้อมใช้งานทุกอย่างครบหมดนะเทสให้เรียบร้อยหมดแล้วเคนเคิน คันนี้ตั้งไว้อะขายตามสภาพ1,480,000นะไหมแต่ไม่เป็นไรของฝันปีใหม่ 1,480,000เหมือนกันแต่ว่า เช็คระบบช่วงลงช่วงล่างให้เรียบร้อยหมดแล้วก็สีลูกค้าต้องการกระบะสีไหนแถมให้ในราคา 1,480,000มาเลย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้ทำก็มาคุยกันหลังไมค์นะโทรมา คันนี้ชัดเจนเลยนะ แต่ถ้าเอาสภาพนี้ไป 1,480,000เนี่ยคือเก็บงานให้เรียบร้อยพ่นสีกระบะให้แต่หัวไม่ได้เก็บแล้วหัวเติมบานสวยอยู่แล้ว ก็มีเก็บงานกระบะสีเสริญกระบะให้แล้วก็เช็คของเหลวถ่ายของเหลวเช็คจระบีล้อเช็คคาเช็คอะไรก่อนส่งมอบการันตีเหมือนเดิม6 เดือนหลังการขาย 30,000 โลนะหรือ 30,000 โลจัดให้ทุกคันเหมือนแบบนี้หมดทุกคันนะเคนการันตี1 เดือนนะเคน การันตีให้1 เดือน ตัวรถ6 เดือน แล้วก็ การันตี เครื่องเกียร์บังท้าย6 เดือนหรือ 30,000 โลนะจัดไป สวยๆลองเพื่อนๆลองตัดสินใจได้นะฮะของขวัญปีใหม่เอกมอบให้ นะ เพื่อนๆท่านใดสนใจแบบไหนก็โทรมานะ รถก็มีหลายหลากมีหลายคันนะ ลองดู นะ วันนี้ก็เฮียก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะสวัสดีใกล้จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะ ก็มอบของขวัญปีใหม่ให้ลูกค้าหน่อยนะ ท่านใดที่เพื่อนๆท่านใดที่จองนะฮะ ภายใน เดือนนี้นะเดือนนี้นะโอเค เป็นของขวัญปีใหม่วันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับผม